จะเป็นยังไงถ้าเกิดมีรายการเกาหลีระดับประเทศได้ทำการแข่งขันเกี่ยวกับการท่องเที่ยวระหว่างประเทศไทยกับประเทศเมียนมาแล้วไฮไลท์สำคัญของการแข่งขันนี้นั่นก็คือการเปรียบเทียบระหว่างเทศกาลน้ำของประเทศไทยอย่างเทศกาลสงกรานต์และประเทศเมียนมาอย่างเทศกาลตะจานเรามาดูกันดีกว่าครับว่าคนเกาหลีส่วนใหญ่พวกเขาจะชอบการท่องเที่ยวของประเทศไหนและเทศกาลไหนจะดีกว่ากันในความคิดของพวกเขาไปดูกันเลยครับ เริ่มต้นทางรายการก็ได้ให้ทั้งสองทีมแนะนำเทศกาลที่พวกเขาได้ไปมากัน ซึ่งทางทีมคุณโซจีกับคุณอายองก็ได้แนะนำเทศกาลตะจานที่เป็นเทศกาลขึ้นปีใหม่ของประเทศเมียนมาและทางทีมของคุณฮงบินกับคุณเอ็นก็ได้แนะนำเทศกาลสงกรานต์ของประเทศไทยที่เป็นเทศกาลที่โด่งดังระดับโลกและความเหมือนของทั้งสองเทศกาลนี้ก็คือทั้งสองเทศกาลเป็นเทศกาลน้ำเหมือนกันด้วยนะครับซึ่งทางรายการก็ได้ให้ทั้งสองทีม present เทศกาลน้ำที่ตัวเองได้ไปอย่างเต็มที่เลยนะครับโดยทางคุณโซจีกับคุณอายองก็ได้บอกว่าเอาจริงเนี่ยน่าจะรู้จักประเทศไทยกับเทศกาลสงกรานต์กันอยู่แล้วแต่ว่าคุณรู้ไหมว่าเทศกาลสงกรานต์เนี่ยได้รับอิทธิพลมาจากเทศกาลตะจานนะคือฉันเนี่ยอ่านเจอในหนังสือซึ่งทางฮงบินกับคุณเอ็นพอได้ยินแบบนั้นพวกเขาจึงได้สวนอีกทีมไปนะครับใช่ผมก็เคยอ่านเจอแต่ว่าเทศกาลสงกรานต์เนี่ยมันทั้งดังกว่าและก็แจ่มกว่ามากมันเป็นเทศกาลที่โดดเด่นพร้อมกับมีเสน่ห์ที่มากมายผมขอพูดตรงๆเลยนะที่วันนี้ผมมาที่เนี่ยเพราะผมคิดว่ายังไงผมก็ชนะแน่นอนและพอทั้งสองทีมได้ขิงกันอย่างหอมปากหอมคอแล้วคราวนี้ก็จะเป็นการ present ที่ที่พวกเขาได้ไปแล้วนะครับแต่ก่อนที่จะ present เรื่องเทศกาลเนี่ยพวกเขาก็จะพาเราไปดูสถานที่ท่องเที่ยวกับวัฒนธรรมต่างๆของทั้งสองประเทศก่อนโดยเริ่มกันที่ประเทศเมียนมาซึ่งทางคุณโซจีกับคุณอายองก็ได้ไปเมืองบากันและพวกเธอก็ได้ไปช้อปปิ้งที่ตลาดเล็กๆที่มีข้าวของเครื่องใช้ที่สวยงามมากมายจากนั้นพวกเธอก็ได้ไปกินอาหารแล้วก็ได้ไปเที่ยววัดและวัดที่ประเทศเมียนมาเนี่ยก็ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับต่อมาก็มาดูกันที่ทีมประเทศไทยกันบ้างซึ่งทางคุณฮงบินกับคุณเอ็นเนี่ยก็ได้ไปที่ภาคเหนืออำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนและที่พวกเขาไปที่นี่นั่นก็เพราะว่าที่เนี่ยมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ยังไม่ค่อยมีคนรู้จักแต่ว่ามันดีมากพวกเขาจึงอยากแนะนำที่นี่ให้ทุกคนรู้จักนะครับโดยพวกเขาก็พูดว่าเอาจริงๆเนี่ยมันค่อนข้างจะไกลนะแต่ผมว่ามันก็คุ้มเพราะว่ามันทั้งสวยแถมยังสะอาดและก็เงียบสงบคือที่นี่มันดังมากเลยนะในประเทศไทยแต่ว่าชาวต่างชาติส่วนใหญ่เนี่ยยังไม่ค่อยรู้จักผมเลยอยากจะแนะนำที่นี่เขาว่ากันว่ามันเรียกว่าแกรนด์แคนยอนแห่งประเทศไทยเลยนะและหลังจากที่พวกเขาได้เกริ่นกันเสร็จแล้วเราก็มาดูการเดินทางของพวกเขากันดีกว่านะครับโดยช่วงแรกพวกเขาก็ได้เดินทางโดยรถตู้ซึ่งพวกเขาก็ได้นั่งรถตู้ข้ามเขาถึง762 เนินเลยทีเดียวและพอพวกเขามาถึงพวกเขาก็ได้แวะซื้อน้ำผลไม้และเขาก็ได้ใช้ภาษาไทยในการพูดคุยกับคนที่นั่นด้วยนะครับเรียกได้ว่าทำการบ้านมาดีมากและต่อมาพวกเขาก็ได้ไปหาของกินกันซึ่งพวกเขาก็เลือกที่จะกินข้าวซอยที่เป็นอาหารขึ้นชื่อของภาคเหนือนะครับและพออาหารมาเสิร์ฟพวกเขาก็ดูจะชอบหน้าตาและอยากจะลองข้าวซอยเอามากๆจนแทบเก็บอาการไว้ไม่อยู่และพอพวกเขาได้ลองกินพวกเขาก็พูดขึ้นมาว่ามันอร่อยมากรสชาติของมันเหมือนบะหมี่แกงกะหรี่เลยมันจะออกเผ็ดๆหน่อยๆมันน่าจะใส่พริกไทยนะอร่อยดี ฉันว่าคนเกาหลีต้องชอบมันแน่ จากนั้นพวกเขาก็เลือกที่จะไปเช่ารถกัน และรถที่พวกเขาเช่าเนี่ยต้องบอกว่ามันดูเฟี้ยวมากเลยนะครับ และค่าเช่ารถก็ตกอยู่ที่วันละ 400 บาท และพวกเขาก็ได้ไปขับรถเพื่อชมวิวรอบเมือง ซึ่งพวกเขาก็ดูจะมีความสุขมาก แต่ว่ามันก็มีบางอย่างที่พอพวกเขาได้เห็นเนี่ย พวกเขาก็รู้สึกทึ่งเลยนะครับ เพราะว่าตอนที่พวกเขาขับรถอยู่ พวกเขาก็ได้ไปเจอกับช้างหลายตัวมาก ที่ถูกเลี้ยงไว้ตามข้างทาง และพวกเขาก็ดูจะอึ้งอยู่พอสมควรนะครับ หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้ไปถึงที่พัก แล้วที่พักของพวกเขาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นที่พักที่รอบล้อมไปด้วยธรรมชาติจริงๆ เพราะว่าที่พักเนี่ยมันถูกสร้างไว้บนต้นไม้ ซึ่งมันก็ดูน่าตื่นเต้นมาก จากนั้นพวกเขาก็ได้ปีนขึ้นบนไดเพื่อจะไปห้องของพวกเขา และสิ่งนี้เองก็ได้ทำให้พวกเขาและคนเกาหลีจำนวนมากที่กำลังดูอยู่ รู้สึกทึ่งและชอบเอามากๆเลยนะครับ เพราะว่าห้องพักของที่นี่มันดูอบอุ่น และก็ดูธรรมชาติจริงๆ แถมอากาศยังเย็นสบาย และก็มี Wi-Fi ให้ด้วย ขนาดพิธีกรหรือแม้แต่ทีมคู่แข่งของพวกเขาเนี่ยก็ยังต้องชมเลยนะครับ พวกเขาบอกว่านี่มันสุดยอดมากเลยนะ มันแปลกแต่ว่ามันดีมากจริงๆ รอบด้านมันเต็มไปด้วยธรรมชาติ มันเป็นวิวที่เราไม่ได้เห็นในชีวิตประจำวัน มันเรียบง่าย ฉันน่ะอยากมีบ้านแบบนี้มากเลยนะ และต่อมาพวกเขาก็ได้ไปเที่ยวกันหลากหลายที่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกังหันมหาสนุกที่พักผ่อนหย่อนใจ หรือบ่อน้ำพุร้อน แต่ว่าจุดหมายที่สำคัญที่พวกเขาจะต้องไปให้ได้เนี่ย นั่นก็คือแกรนด์แคนยอนแห่งไทย และพอพวกเขามาถึง พวกเขาก็ได้รีบวิ่งไปดูพระอาทิตย์ตก แล้วก็ได้ถ่ายรูปกันที่หน้าผา ซึ่งพวกเขาก็ยอมรับตรงๆนะครับว่ามันดูน่ากลัวนะ แต่ว่านี่ก็เป็นสิ่งที่ต้องทำเพราะว่ามันสวยมาก แล้วพวกเขาก็ได้ถ่ายรูปกัน และรูปที่ออกมาเนี่ยต้องบอกว่ามันสวยมากๆเลยนะครับ หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้ไปนั่งหาร้านอาหารกินกัน และร้านนี้ก็เป็นร้านอาหารชื่อดังในปาย แล้วราคาของอาหารก็ถือว่าค่อนข้างถูก จนมีชาวต่างชาติมาร้านนี้กันเยอะเลย และพวกเขาก็ได้สั่งอาหารมาหลากหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นซี่โครงตุ๋นในราคา 60 บาท ปลาทอดในราคา 200 บาท ซึ่งมันก็มีขนาดใหญ่มาก และพอพวกเขาได้กิน พวกเขาก็มีความรู้สึกที่คุ้มค่ามากๆ พร้อมกับพูดว่า โอ้ นี่มันอร่อยมากเลยนะ คือซี่โครงตุ๋นเนี่ยมันเป็นอาหารขายดีของที่นี่เลย มันอร่อยมาก ส่วนปลาเนี่ยเนื้อมันแน่นมาก เนื้อมันเยอะ แถมยังไม่มีกลิ่นคาวด้วย ผมไม่เคยกินรสชาติแบบนี้มาก่อนเลยนะ และน้ำจิ้มของมันเนี่ยก็ต้องบอกว่ายอดเยี่ยม มันยอดเยี่ยมมากจริง ๆ คืออาหารที่พวกเขากินเนี่ยต้องบอกว่ามันถูกปากพวกเขามาก จนพวกเขาได้สั่งอาหารมาเพิ่มอีกหลากหลายอย่าง และพวกเขาก็ได้กินจนหมดเลยนะครับ และราคาของอาหารทั้งหมดในมื้อนี้ก็ตกอยู่ที่ประมาณ 600 กว่าบาท จากนั้นพวกเขาก็ได้ไปพักผ่อนกัน และพวกเขาก็ได้ตื่นขึ้นมาตั้งแต่เช้า เพื่อที่จะไปดูพระอาทิตย์ขึ้น ซึ่งมันก็สวยมากๆเลย และหลังจากที่ได้แนะนำการท่องเที่ยวของแต่ละประเทศแล้ว ต่อไปก็มาถึงเรื่องที่เป็น topic หลักของทริปนี้ และเรื่องนั้นก็คือเทศกาลน้ำของประเทศไหนจะดีกว่ากัน ระหว่างเทศกาลสงกรานต์ของประเทศไทย กับเทศกาลตาจานของประเทศเมียนมา เทศกาลไหนจะเป็นฝ่ายชนะ นั้นเรามาเริ่มกันที่เทศกาลสงกรานต์ของประเทศไทยกันก่อนนะครับ ซึ่งพวกเขาก็ได้ไปเล่นสงกรานต์กันที่จังหวัดเชียงใหม่ และพวกเขาก็ได้เรียกใช้บริการรถโดยสารในราคา 280 บาท เพื่อจะไปในตัวเมืองนะครับแต่ว่าตอนที่พวกเขานั่งอยู่ในรถ พวกเขาก็เจอกับเรื่องที่พวกเขาก็ไม่คาดคิด เพราะว่าอยู่ๆก็มีเด็กคนหนึ่งได้วิ่งเอาน้ำมาสาดพวกเขาเต็มๆซึ่งพวกเขาก็ยังไม่พร้อมที่จะเล่นน้ำพวกเขาจึงรู้สึกหงุดหงิดนิดหน่อย แต่ว่าก็ไม่ได้โกรธอะไร แล้วก็พูดว่าอย่าอย่านี่นะหล่อเทศกาลคือผมยังไม่พร้อมเลยนะ มันไม่ยุติธรรมเลย แต่เราก็ต้องยิ้มรับเอาไว้นะ ที่เขาทำเนี่ยก็เพื่ออวยพรให้พวกเราโชคดี เราจะโกรธไม่ได้ จากนั้นพวกเขาก็ได้นั่งรถกันต่อไป และระหว่างทางก็ได้มีคนมาสาดน้ำใส่พวกเขาเต็มๆ แต่ว่าพวกเขาก็โกรธไม่ได้ พวกเขาจึงท่องไว้ตลอดทางเลยนะครับว่าใจเย็นไว้ใจเย็นไว้ และพวกเขาก็สามารถมาถึงในเมืองได้สำเร็จ ซึ่งเราก็จะได้เห็นประเพณีและวัฒนธรรมต่างๆ ในวันสงกรานต์ที่เป็นวันขึ้นปีใหม่ของประเทศไทยมากมาย และพวกเขาก็ดูจะชอบมากนะครับ จากนั้นพวกเขาก็พร้อมแล้วที่จะเปิดศึกสงกรานต์ในประเทศไทย พวกเขาจึงได้ทำการไปซื้อชุดพร้อมกับปืนฉีดน้ำขนาดใหญ่ที่สุด เพื่อมาเล่นสงกรานต์เลยนะครับ ต้องบอกเลยว่าพวกเขาเนี่ยจริงจังมาก บอกได้เลยครับว่าพวกเขาพร้อมเปิดศึกกับทุกคนที่อยู่ตรงนั้น มันก็ดูสนุกสนาน และพวกเขาก็ดูมีความสุขมากๆเลยนะครับ พวกเขาเนี่ยรู้สึกสนุกมากจริง ๆ แล้วหลังจากที่พวกเขาเล่นน้ำกันมาสักพัก พวกเขาก็รู้สึกเหนื่อยมาก เลยคิดที่จะไปหาอาหารมาเติมพลัง และอาหารที่พวกเขาได้เลือกนั้น ก็คืออีกหนึ่งอาหารที่มีชื่อเสียงในประเทศไทย และนั่นก็คือข้าวเหนียวมะม่วงนั่นเองครับ ซึ่งตอนที่พวกเขาได้ลองกินข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ย พวกเขาก็มีความรู้สึกที่ทึ่งมาก เพราะว่าตอนที่พวกเขาได้เห็นข้าวเหนียวกับมะม่วงเนี่ย เขาก็คิดนะครับว่ามันไม่น่าจะเข้ากันได้เลยนะ แต่ว่ามันอร่อยมาก จนพวกเขาพูดว่า โอ้ นี่มันอะไรกันเนี่ย มันเป็นการผสมผสานที่ลงตัวมากเลย มันหวานมาก มันเหมาะสำหรับตอนที่เหนื่อยมากเลย มันเข้ากันได้ดีจริง ๆ น้ำกะทินี่คือตัวแปรสำคัญเลยนะ มันอร่อยมาก จากนั้นพวกเขาก็ได้ไปเล่นน้ำกันต่อ และพอเล่นน้ำเสร็จ พวกเขาก็รู้สึกเหนื่อยอีกแล้ว พวกเขาจึงได้ไปนวดผ่อนคลาย ซึ่งพวกเขาก็เลือกที่จะไปนวดเท้าในราคาชั่วโมงละ 140 บาท แล้วตอนตกกลางคืน พวกเขาก็ได้ไปนั่งกินข้าวกัน พร้อมกับพูดถึงความรู้สึกที่ได้มาท่องเที่ยวและเล่นสงกรานต์ในประเทศไทยนะครับ พวกเขาพูดว่าตอนเนี้ยผมรู้สึกผ่อนคลายมากเลยนะ นี่มันไม่เหมือนว่าเรามาทำงานเลย แต่มันเหมือนกับเป็นการพักผ่อนจากการทำงานที่เหนื่อยล้า พร้อมกับลืมปัญหาทั้งหมดที่พวกเราได้เจอ ผมเนี่ยรู้สึกสนุกสุดๆไปเลย ผมมีความสุขมาก และต่อมาเราก็ไปดูกับอีกเทศกาลหนึ่งที่เป็นเทศกาลคู่แข่งของเทศกาลสงกรานต์นะครับ นั่นก็คือเทศกาลตาจางที่เป็นเทศกาลน้ำของประเทศเมียนมา ซึ่งเทศกาลตาจานเนี่ยก็ให้ความรู้สึกเหมือนกับสงกรานต์นั่นแหละครับ แต่รู้สึกว่าที่นี่จะเหมือนเน้นเล่นกันเฉพาะจุดมากกว่า และทางคุณโซจินกับคุณอายองเนี่ยก็ต้องบอกว่าโดนศึกหนักไม่แพ้กับทางฝั่งทีมไทยเลยนะครับ เรียกได้ว่าโดนสาดน้ำกันแบบรัวๆ แล้วพวกเธอก็ได้สู้คืนนะครับ แต่เหมือนว่าจะสู้ไม่ไหว พวกเธอจึงเลือกที่จะไปเล่นน้ำบนรถบรรทุก ซึ่งรถบรรทุกที่นี่เนี่ยก็ได้ขับไปเรื่อยๆ พร้อมกับผ่านด่านน้ำต่างๆ มากมาย และมันก็ดูสนุกสนานมาก แล้วหลังจากที่เล่นน้ำเสร็จ พวกเธอก็ได้ไปกินข้าวกันต่อ แล้วเธอก็ได้พูดถึงความรู้สึกที่เธอได้มาท่องเที่ยว และเล่นน้ำกันที่ประเทศเมียนมานะครับ พวกเธอบอกว่าถ้าเกิดมีใครมาถามฉันว่าประเทศไหนดีที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย ฉันจะตอบว่าประเทศเมียนมา และฉันจะแนะนำทุกคนให้มาที่นี่ คือทุกคนที่น่าสนุกกับเทศกาลน้ำทั้งประเทศหยุดพักผ่อนแล้วก็มาสนุกด้วยกัน มันเยี่ยมมากเลย ทุกคนที่นี่น่ารัก พร้อมช่วยเหลือเราตลอด ที่นี่ยอดเยี่ยม แล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการ present จากนั้นทางรายการเนี่ยก็จะให้ทั้งสองทีม พูดสรุปการเดินทางในครั้งนี้นะครับ โดยเริ่มกันที่ทีมไทย ซึ่งทางคุณฮงบินกับคุณเอ็นเนี่ยก็ได้บอกข้อห้ามในเทศกาลสงกรานต์นะครับ พวกเขาบอกว่าสิ่งที่ต้องระวังในเทศกาลเนี่ยนั่นคือคุณจะไม่สามารถตกแต่งปืนฉีดน้ำได้ เพราะว่ามันอาจจะอันตรายเกินไป และห้ามสาดน้ำแข็งใส่กันเด็ดขาด เพราะอาจจะทำให้คนอื่นได้รับบาดเจ็บได้ แล้วอีกเรื่องหนึ่งนะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือเรื่องของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เพราะว่าคุณเนี่ยจะไม่สามารถดื่มเหล้าได้ในบางช่วง คือเรื่องนี้ซีเรียสมากเลยนะในประเทศไทย ส่วนทางทีมเมียนมาก็ไม่ได้มีข้อห้ามอะไรเท่าไหร่นะครับ และก็มากันที่อีกหัวข้อหนึ่ง ซึ่งหัวข้อนี้ก็คือหัวข้อที่สำคัญไม่แพ้กัน นั่นก็คือหัวข้อเงินนั่นเองครับ ซึ่งทางรายการเนี่ยก็จะได้ให้ทั้งสองทีมเปรียบเทียบเงินที่พวกเขาได้ไปกันในแต่ละทริป โดยคราวนี้เริ่มกันที่ทีมเมียนมาก่อน ซึ่งพวกเธอเนี่ยก็ได้อยู่เมียนมาเป็นเวลา 6 วัน และใช้เงินโดยไม่รวมค่าเครื่องบิน เป็นเงินทั้งหมด 985.3 ดอลลาร์ หรือประมาณ 35,000 บาทต่อคนนะครับ แล้วสาเหตุที่มันแพงเนี่ยนั่นก็มาจากค่าทำกิจกรรมต่างๆ เช่นการนั่งบอลลูน ต่อมาก็มาดูกันที่ทีมไทยกันบ้าง ซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ได้อยู่ไทย 3 วัน 2 คืน แล้วเงินที่พวกเขาได้ไปในประเทศไทยนั้น ก็ตกอยู่ที่คนละ 219 ดอลลาร์ หรือประมาณ 7,800 บาทต่อ 1 คน และเรื่องนี้เองก็ต้องบอกว่าประเทศไทยชนะขาดเลยนะครับ โดยทางทีมเมียนมาเนี่ยพอได้ฟังราคาของทีมไทยแล้ว ถึงกับต้องยอมแพ้แต่โดยดี แล้วก็มาถึงข้อสรุปสุดท้าย นั่นก็คือข้อสรุปว่าทีมไหนจะเป็นผู้ชนะในทริปนี้ ระหว่างประเทศไทยกับประเทศเมียนมา และกรรมการตัดสินจะเป็นคนเกาหลี 350 คนที่อยู่ในห้องสตูนะครับ และประเทศที่ชนะในการแข่งขันครั้งนี้ การแข่งขันท่องเที่ยวและการแข่งขันเทศกาลน้ำระหว่างเทศกาลสงกรานต์และเทศกาลตาจานผู้ชนะได้แก่ประเทศไทยนั่นเองครับ ซึ่งประเทศไทยเนี่ยก็สามารถเอาชนะไปได้ 182 ต่อ 168 คะแนน ก็สรุปนะครับ คือทั้งสองที่เองก็มีเสน่ห์ที่หลากหลาย และก็สวยงามแตกต่างกัน แล้วเทศกาลสงกรานต์กับเทศกาลตาจานเนี่ยก็ถือว่าเป็นเทศกาลน้ำที่มอบความสุขให้กับผู้คนเหมือนกันนะครับ แต่ว่าดูจากองค์ประกอบหลาย ๆ อย่างแล้ว ดูเหมือนว่าคนเกาหลีจะชอบประเทศไทยมากกว่า ก็ถ้ามีข้อผิดพลาดอะไรก็ตามในคลิปนี้ ผมต้องขอโทษและขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ